สวัสดีค่ะ กลับพบกับช่องของเมมี่กันอีกแล้วนะ วันนี้เมมี่จะมารีวิวพัสดุค่ะ ก็จะแกะพัสดุกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปผึ้ง เป็นสติกเกอร์รูปผึ้งนะคะ แล้วก็จะเป็นกระดาษสีชมพู อันนี้ก็จะเขียนว่า 80 นะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สตรอเบอรี่ด้วย ก็อาจจะไม่โฟกัสนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ขอบคุณที่อุดหนุน โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลย อันนี้ก็จะเป็นขนมกระดาษแต่ว่าเรากินไปหมดแล้วนะ ก็จะเป็นของดิสนีย์ เป็นของมินนี่เมาส์ก็อาจจะไม่ชัดนะ ก็จะเขียนว่าดิสนีย์เหมือนกัน มือสั่นมากฝนตก คาเนปเปอร์ เอสเพเปอร์นะคะ มาดูอีกอย่างกัน เป็นมินิแพนด้าบัน 25 บาท มีของแถมให้ด้วยนะ ของแถมก็คือไหนละ สติกเกอร์นะคะ แววแววเหมือนกัน สำหรับวันนี้เมมี่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยล่างคลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ